สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DU m a นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับน้องชูครีมนะครับ ซึ่งอัปเดตหน้าเนี่ยเขาจะมี skin นะครับทุกคน คือรอมานานมากมากเลยนะครับทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยมันก็มี Candy วิเศษอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือมีไปก็เท่านั้นทุกคนดูดิ Candy วิเศษมันแค่เพิ่มเยลลี่อันใหม่เข้ามาแต่คะแนนก็น้อยเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ซึ่งอัปเดตหน้าเนี่ยก็จะมี skin ใหม่ซึ่งเป็น skin ที่สวยมากนะแล้วก็เป็น น่าจะเป็นตัวที่ถูก buff ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็จะเล่นในโหมดแข่งขันชิงถ้วยนะครับแต่ผมขอเป็นฝึกนะทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยมันต้องแบบว่าต้องไต่ขึ้นไปอ่ะผมไม่อยากตกมันดับไงทุกคนช่วงนี้ก็เดี๋ยวค่อยไต่แล้วกันเนาะประมาณนี้ก่อนนะทุกคนอ่ะเรามาเล่นคุกกี้โชครีมกันดีกว่า part 2ก็จะเป็น Popping Candy นะครับทุกคนเพราะว่าก็ถูก buff เหมือนกันทุกคนเพราะว่า part 2ตอนนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็น part 2ที่ดีเหมือนกันนะ Popping Candy เนี่ยตอนนี้ก็มีคนใช้อยู่บ้างนะทุกคน แต่วันนี้ทุกคนเรามาแสดงความยินดีกับคุกกี้ทูครีมทุกคนดูมัน คือปกติตัวที่ไม่ถูก buff เลยเนี่ย มันจะถูกอยู่ในท้ายใช่ไหมเนี่ยดู อันนี้คือมินช็อกโก้ คือไม่ถูก buff เลยนะ อยู่ท้ายสุดเลย แล้วดูไอ้ทูครีมดิเกือบจะจู่เข้ามาท้ายทุกคนแบบอีกนิดเดียวก็แบบ จะถูกลืมแล้วทุกคนนะ ทุกคนอ่ะเราเล่นกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาทุกคนหนึ่งสองสามเอาเล่นในด่านที่หนึ่งแล้วกันมันคะแนนเยอะดี ไป นี่นะครับ คะแนนก็รู้สึกว่าคะแนนมันเหมือน ผมไม่ได้เล่นตัวครีมใน patch นี้นะ รู้สึกว่า patch ที่แล้วของซีซั่น6เขาปรับให้คุกกี้ถูก คุกกี้บางตัวป่ะ ไม่รู้ว่ามีชูครีมหรือเปล่าที่ถูกปรับนะ รู้สึกว่าแนวก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นะทุกคนปกติมันไม่ขนาดนี้หรือเปล่า ชึบ นี่ skin นั้นใหม่ก็ผมอ่ะ มันได้จากการแลกในเหรียญของ ไอ้นี่อ่ะระบบแข่งขันอันใหม่อ่ะทุกคน ก็ถือว่าดีนะทุกคน คือบางคนอาจจะดราม่าว่าทำไมต้องเอาแชมเปี้ยนลีกลงกับ Master Land ด้วย คือมันไม่หลากหลายหรอ ในการเล่นใช่ไหมผมว่าผมชอบนะ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่น ถ้าสมมติ ไม่ได้อยากเอาของในร้านแชมเปี้ยนลีกเนี่ย คือไม่ได้เล่นเลย เล่นอยู่แต่ว่าไม่ได้เล่นทุกเล่นแค่ด่านใหม่เอาง่ายๆด่านเก่าเขาขี้เกียจเล่นอ่ะ แต่ช่วงนี้ก็พยายามเล่นนะ เพราะว่ามันจะเอาเหรียญของ แชมเปี้ยนลีกเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นเพชรไง เพราะ patch หน้ามันจะไม่มีระบบนี้แล้วเนาะ เปลี่ยนเป็นระบบแลกเหรียญมาอีกแบบหนึ่งเหรียญ season อะ point season นะทุกคนที่ผมเคยพูดไปนะ ชึบ ชึบ นี่นะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงของตัวเนี้ยทูคีก็จะเป็นนกฮูกนะเพิ่งผลิตเป็น item ปะหรือ item เป็นแบบว่าเยลลี่หมีแล้วก็มีเลือดให้เราด้วยเนาะ ชึบ ซึ่งตัวคิวครีมอ่ะมันไม่ได้ buff เพราะอะไรมันมี candy พิเศษแล้วนะทุกคนผมว่านะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างหรอกที่จะไม่ buff เพราะมี candy พิเศษเพราะมันก็สามารถ buff ได้เหมือนกันเหมือนสมุนไพรพวกซากุระที่มันมี candy พิเศษอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็มี candy พิเศษอยู่แล้วเหมือนกันเนาะ มันก็สามารถ buff ได้แต่ว่าเขาดองไง คือคะแนนก็เลื่อนลดเร็วเหมือนกันนะทุกคนเซตนี้ มา ถือ ซึ่งผมว่า Master Land อันใหม่เนี่ยมันมีแค่3อันนะแต่ว่ามันด่านมันอะ ด่านมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละระดับนะถ้าที่ผมดูคลิปของเขานะ คือถ้ายิ่งเราถ้วยสูงขึ้นอะด่านมันจะมีความยากขึ้น สิ่งกีดขวางอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะทุกคนน่าสนใจตรงนี้แหละคือมันไม่ได้ซ้ำอันเดิมแล้วไง ด่านเดิมก็จริงแต่ว่าสิ่งกีดขวางตำแหน่งของอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะที่ผมคิด น่าจะในแต่ละระดับเนาะ มันจะมีดาวบอกความยากอะ ก็น่าสนใจเหมือนกันระบบใหม่เนี่ย แล้วก็ช่วงนี้ skin มาอัปเดตใหม่ skin มาเยอะนะทุกคน มี skin ฮาโลวีน3 skin แต่ไม่รู้ฮาโลวีน3 skin จริงหรือเปล่าอาจจะมีมากกว่านั้นเพราะว่าเขาอาจจะโชว์แค่3ไง ผมว่าน่าจะมีอีกมั้งหรือเปล่า แต่ถ้าน่าจะแค่3ละมั้งเพราะว่ามันน่าจะเยอะเกินไปอะเนาะ คือว่ารอบนี้มี skin เยอะมากทุกคน skin สัตว์เลี้ยงอะไรอะจัดเต็มมากรอบเนี้ย แล้วก็ patch หน้าก็จะเป็นครบรอบ3ปีมั้งครบรอบ5ปีผมเดาผิดพลาดไปเนาะไม่ใช่ patch นี้เนาะ อาจจะลืมไปหน่อยนะ โห ตายเร็วนะทุกคน เฮ้ยแต่คะแนนใช้ได้นะทุกคนสำหรับคนที่ ใช้ได้อยู่ ผมว่านะ Popping Candy ก็จะเป็นตัวที่มี skin เหมือนกันนะทุกคนซึ่ง skin คือชอบมากอ่ะ คือแบบตัวนี้เป็นตัวที่แบบต้องทำ skin ถึง5ตัวทุกคน ตัวเดียวไม่พอมี5ตัวนะทุกคน เอฟเฟกต์เลยอาจจะไม่ค่อยอลังการมากเพราะว่าต้องทำเยอะมั้ง ชื่อแล้วก็สมบัติแล้วก็มี challenge สมบัติด้วยนะอันใหม่อ่ะคือแบบทีมงานนี้ช่วงนี้หาอะไรให้เราเล่นเยอะนะ ชอบนะชอบ หาแหล่งหาเพชรก็เยอะช่วงนี้รู้สึกว่ามี challenge คุกกี้แบบยากแล้วก็แบบธรรมดาคือดี แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ได้เอามารวมกันนะไอ้ Master Land กับแชมเปี้ยนลีกอ่ะ น่าจะแค่ปรับเปลี่ยนระบบเฉยๆอ่ะแต่อันนี้คือเอามารวมกันเลยก็แปลกใหม่ดีแต่อันนั้นอาจจะคิดถึงแชมเปี้ยนลีกนะทุกคน เพราะปกติมันจะเปลี่ยนทุก10วันเนาะ12วันเนาะ โอ้โหตายเร็วนะตายอย่างเร็วทุกคน คะแนนไม่ใช้ได้คะแนน ในระดับน้อยเลยแหละทุกคนน้อยเลยนะ ตายเลยทุกคน ก็512ล้านก็ถือว่าระดับน้อยมากน้อยอยู่นะ คือไม่สามารถแข่งได้ใน Master Land อะคือแพ้แล้วรัว ก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DU Mate ด้วยนะครับ สวัสดีครับอัปเดตพรุ่งนี้อย่าลืมมาตื่นกันนะทุกคนนะตื่นมาเล่นกันนะทุกคนสวัสดีครับ